บรมครูยาสาพระไพรวะเทพสูรพระลาทรงบุญ
นิมนต์เด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเอ้ยลูกเต้ามา
คุณอเน
นิมนต์มาแล้วจะให้ลูกหลานหุ่งเฮืองเหลืองเหลือง
กอนันต์ ฤทธิหันกลาสมยาพิราบราชันบารมีพระเทวันหมู่ท่านใด
เบื้องหลังกล้องครับท่านผู้ชม
มามาลาย พระภัยระวากายาวตารผู้ดลบันดาลนาฏศิลป์ดนตรี เสียงปีเสพสองย่อยองพระบารมีแล้วจังหวะสีสีดีเทเริกเบิกนามมาเยอะพระองค์เอ๋ย มาเยอะพระองค์เอ๋ย อิมังพุทธังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาธัมมังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาสังฆังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาพุทโธสิทธิฤทธิธัมโมสิทธิฤทธิสังโฆสิทธิฤทธิสุขะสุขะชยะชยะลาภะลาภะสัพพะธัมมานังปสิทธิเมปสิทธิเตพุทโธสวัสดีมิใช่ธัมโมสวัสดีมิใช่สังโฆสวัสดีมิใช่อิมังปฏิปังสุรังคันทังอธิฐามิ
ขอบพระคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจครับจาก FC แฟนช่องนางเอกพ่อแม่ลูกเต้าหลานทั้งหลายเด้อ
อดีตชาติปางนั้นเวสสุยานเทพบุตรกายาของคนดดดวงมาลาพระอิศวรทรงสั่งฟังพระบัญชา จุติลงมา ลงกาธานีรวมท้องเดียวกับทศกัณฐ์ยักษ์สีโหราธิบดีผู้มีวิชาประทานเวทพิเศษติดเนตรดวงตา ทั้งสามโลกาเห็นแจ้งวิมานแม้กระทั่งอดีตจวบถึงอนาคตพิมเพกเห็นหมดโจดแจ้งนาทำนาย ด้วยความหวังดีบอกพี่คืนสีดาไป จึงถูกขับไล่ ให้ออกจากเมืองแล้วสวามีพักกับพระรามทรงสีจนด่านเข้าตีทางคงลงกาคอยทำนายทายทัก สิ่งพระคืนมา ผู้ใดบูชาจะหนุนดวงโชคดีดวงจะไม่ตกต่ำหนุนนำชีวิตพรผ่านพระสิทธินิมิตดังเสกสรรชัยบารมีเป็นสีแก่ ทุกท่าน ชั่วกาลนานเถิด พิเศษโหราจารย์เวสสุยานเทพบุตรทรงยศา โนกคำนับจับยามตามตำรา ขอพระบารมีห่มเกสี ทาพระบาท
อ่ะมนต์เด้อปู่เด้อมนต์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  มนต์ตัวดีให้ลูกให้หลานเด้อ ครับตอนนี้ปู่ลุงประทับน้องแพนเบิ่งว่าปู่คนที่เขียนเลขให้ตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดโชคเปิดลาภเปิด บารมีให้แก่ลูกแก่หลานได้ปู่
มนต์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 ก็ได้มนต์
องค์ไหนเนาะปู่องค์ไหนจะเนี่ยองค์ไหนจ้า
นิมนต์ปู่นิมนต์
ใส่มือให้แน่เอาใส่มือให้แน่
ปู่หาวปานนี้ลูกหลานก็สิพากันโชคกันมาเนาะ
โชคบานละแม่มื้อเดียวต้องโชคละ
มาเอาโชคครับ
มาแล้วมาเอาโชคเอาใส่คักๆมื้อเนี่ย
โชคเต็มรับ
ปู่คนดีใจหลาย
ปู่เอ้ยให้เป็นสีปันซาหาบ้านเลือเด้อปู่เด้อ101 7หัวเมียงให้ล่างมานี่เด้อบาดนี่เด้อเอา
สาธุ
เด้อ
บ่มีทางเข้าแล้วเนาะยายเฒ่า รถเต็มอังบ่มีทางเข้าเด้อปู่
สมคำล่ำลือเด้อปู่เด้อ
มันดังคือเขาแดนทางอุดรได้ปูเลยน่ะ มันจะดังคืออุดรมาปู
ดังดังดัง เขาเอาโชคอยู่แล้วเหรอผู้ให้อยู่แล้วมื้อนี้
ให้ในอุดรให้อุดรมาทางเลยเด้อบัดนี้มันต้องไปอุดร
เอาให้ผู้
ตัดก่อนพี่น้อง
ให้ผู้หวกแตกเด้อปูเด้อ
ขอโทษขออภัยเด้อโทรศัพท์ตัดก่อนนะ
ไปอุดรมาหาเฮาแล้วบัดเนี่ย
เอานิมนต์ปูนิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์
ฮะ
เอาแค่ที่เขียนในตัวใดพี่น้อง
จับไว้ยัง
รวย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 ปังปังปัง
นี่ก็
ขอบคุณครับคุณพิมพ์ผ้าพิมพ์ไส้ครับ เบิ่งไปน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
สา
4 5 6เด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์
สา
รวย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 สาธุ
ใจเท้าเขียนวันที่
วันที่
วันที่ตัวใหญ่
ธรรมดาตัวไหนอีปูนี่แหม
เป็นเทิงเลยไหมเขียนเทิงเลย เออ
นี่ครับปูคุณมาให้โชควันนี้ครับปู่เวท
ๆเมื่อใหญ่ใหญ่เท่าแล้วนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมเมื่อใหญ่แล้ว
โอ้เราซ้ำนั่นบ่ครับซ้ำนั่นล่ะ
เบิ่งดีๆนะครับ
16 มีนาคม 2567 นะครับ
จ้ะ ปู่เวทภูฮวกจ้ะ
เงี้ยมึงรู้ไหม
เอานะฮะ
เกินยาย
โอ้สาธุเลขพี่น้องครับ
กับเบิ่งได้แล้วเด้อ
4 5 6
4 5 6
แล้วก็ 05
ครับ4 5 6แล้วก็
4 5 6 05
เด้อปูไง
สาธุครับ
ครับเขียนให้อยู่ที่วัดป่าผู้หวกพี่น้องบ้านโนนกก
แย่งพี่น้อง
4 5 6 แล้วก็05 ครับ
สะพุงจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้นะ
4 5 6นะครับ
เห็นกัน
ครับเห็นกันหมดทุกคนไปเนาะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับ
ให้พี่น้องเข้า
พ่อกันคลิปหน้านะครับ บ้านน้องแพนนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
ปู่เวสสาธุ
ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ
ปู่บวงสรวงอยู่บ้านน้องแพนค่ะมารอติดตามชมด้วยกัน